8 เหตุการณ์อุบัติเหตุสุดสยองของไทย เพราะชีวิตคือความไม่แน่นอน อะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ มีเหตุการณ์ไหนบ้าง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วไปดูกันเลยครับ อันดับ 8 รถตู้ 9 ศพบนทางด่วนโทลเวย์ ปี พ.ศ. 2553 เกิดเหตุรถยนต์นั่งส่วนบุคคลพุ่งชนรถตู้โดยสารบนทางด่วนดอนเมืองโทลเวย์ ความสยองในครั้งนี้ ภาพร่างของผู้โดยสารที่กระเด็นออกมาจากรถตู้ และตกลงมาจากทางด่วนที่สูงชันลงสู่พื้นถนนด้านล่าง เป็นภาพที่ติดตาผู้ที่สัญจรไปมาในขณะนั้นอย่างมาก และเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 9 ราย อันดับ 7 เรือฟีนิกซ์ล่มกลางทะเลภูเก็ต พ.ศ. 2561 เกิดเหตุเรือนำเที่ยวล่มกลางทะเลที่มีคลื่นลมแรงใกล้เกาะเฮ ความสยองในครั้งนี้ ภาพนักท่องเที่ยวจำนวนมากติดอยู่ภายในตัวเรือที่จมลงสู่ก้นทะเลอย่างรวดเร็ว กู้ภัยต้องดำน้ำลงไปกู้ร่างผู้เสียชีวิตที่ติดอยู่ตามห้องผู้โดยสารในสภาพที่น่าสลดใจ และเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 47 ราย อันดับ 6 ไฟไหม้เมาน์เทนบี พ.ศ. 2565 เกิดเหตุเพลิงไหม้สถานบันเทิงในอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี จากความสนุกกลายเป็นเสียงกรีดร้องเพียงชั่วพริบตา เมื่อพลุไฟในร้านไปติดเพดาน ผู้คนนับร้อยเบียดเสียดกันตรงประตูทางออกที่แคบ และถูกปิดตาย จนเกิดการเหยียบกันและสำลักควันตายในที่สุด และเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 26 ราย อันดับ 5 ไฟไหม้โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์ พ.ศ. 2336 โรงงานผลิตตุ๊กตาในจังหวัดนครปฐมเกิดไฟไหม้และอาคารถล่ม ประธานบริษัทสั่งล็อกประตูทางออกเพื่อกันขโมย ทำให้พนักงานนับร้อยคนติดอยู่ภายในกองเพลิง หลายคนตัดสินใจกระโดดลงมาจากตึกชั้นสูง เพื่อหนีความร้อนจนเสียชีวิต และเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 188 ราย อันดับ 4 ซันติก้าผับคืนเคาท์ดาวน์มรณะ พ.ศ. 2552 เพลิงไหม้ผับหรูย่านเอกมัยในคืนวันขึ้นปีใหม่ จากความสนุกกลายเป็นเสียงกรีดร้องเพียงชั่วพริบตา เมื่อพลุไฟในร้านไปติดเพดาน ผู้คนนับร้อยเบียดเสียดกันตรงประตูทางออกที่แคบ และถูกปิดตาย จนเกิดการเหยียบกันและสำลักควันตายในที่สุด และเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 67 ราย อันดับ 3 วันทูโก เที่ยวบิน OG 269 พ.ศ. 2007 เครื่องบิน OG 269 เกิดลื่นไถลออกนอกรันเวย์ที่สนามบินภูเก็ต และระเบิด เครื่องบินแตกออกเป็นสองส่วน และเกิดไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมา ผู้ที่รอดชีวิตเล่าถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยกลิ่นไหม้ และเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากซากเครื่องบิน และเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 89 ราย อันดับ 2 โรงแรมรอยัลพลาซาถล่ม พ.ศ. 2336 โรงแรมขนาดใหญ่ในจังหวัดนครราชสีมา พังถล่มลงมาทั้งอาคารภายใน 10 วินาที สาเหตุเกิดจากการต่อเติมอาคารอย่างผิดกฎหมาย อาคารถล่มลงมาทับพนักงานและแขกที่มาสัมมนา กู้ภัยต้องทำงานแข่งกับเวลา เพื่อขุดอุโมงค์ลงไปช่วยผู้ที่รอดชีวิตที่ติดอยู่ใต้ซากปรักหักนานหลายวัน และเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 137 ราย อันดับ 1 ทะเลเพลิงถนนเพชรบุรีตัดใหม่ พ.ศ.
330 รถบรรทุกแก๊สพลิกคว่ำและระเบิดกลางเมืองหลวง แก๊สเหลวไหลอาบถนน และเปลี่ยนย่านเพชรบุรีให้เป็นทะเลเพลิงในพริบตา ผู้คนที่กำลังติดไฟแดงอยู่ในรถ ถูกไฟคลอกทั้งเป็น บางคนวิ่งหนีออกมาในสภาพที่ร่างกำลังลุกเป็นไฟ เป็นภาพที่สยดสยองที่สุดครั้งหนึ่งในกรุงเทพ และเหตุการณ์ในครั้งนี้มีผู้เสียชีวิตมากถึง 89 ราย
กดติดตามไว้ เรื่องสยองรอคุณอยู่อีกเพียบ